สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ้ย
เอาแล้วไปนี่
ลวกผักอยู่
ทาง ช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะ
ลวกแต่ผักนี่ไปไปยาผักเขา
สวัสดีค่ะสู่ผู้สู่ค
โอ้ยสวัสดีจ้า
น
สวัสดีพี่น้องโอ้
มื้อนี้มีแต่ดาราค่ะพี่
ย นี่จะด่าด้าเด้ด่าด้าเด้
มีแต่ดาราดารา
ด่าด้าได้ด่าด้าดี
อันนั้นมือมิกพี่น้อง
ฟังทั้งพูดกันด่าด้าฟังทั้งพูดกัน
มือมิกสายหืน
ฮะ
ด่าด้า
มือมิกสายหืน
มีแต่ทีมกล้องครับสายเงิน
เออ
สายหืน
อ้าวจะสรุปแล้วจักไผฮืนกันเนี่ย
ทีม
ตามองตาโอ้ย
เขาเปลี่ยนเลยเด้อสาย
ยายสอนสวัสดีค่ะ
หมอทีมกล้องเขาเปลี่ยนเลยเด้อเขาสายชูมือชูมือ
สวัสดีค่ะ กินลาบปลา
จ้าจ้า
มื้อนี้มากินลาบปลา
คุณอีพ่อเราเตรียมแล้ว
พ่อแหลมกำลังตัก
ได้ปลามาได้ใส่อยาว่าปลาไปติดมื้อนั้นเด้อ
ไปไปไปหาออก
ปลาไปซื้อมื้อนั่นละบ่บอกคือซื้อว่าได้ตัวนั้นเพราะว่าแบตเบิดทุกคนพร้อมกันเบิด
โอ้ เออ อ๋อ
ได้ปลาพี่น้องบ่เห็นจักคน
เออเฮาเพิ่งชาร์จแบตเนาะเฮาเลยอันนี้
พ่อจะมาฮอดแล้วก็เวียกงานการสร้างหลายสิ่งหลายอย่างลืมให้พี่น้องเบิ่งปลาเอาใส่ตู้เย็นไว้กันเลยเอามาลาบมื้อนี้ล่ะพี่น้อง
ลืม จ้าจ้าจ้าเอา
ตัวบางแง่เด้ว่ามันตัวน้อยดิ
โอ้มันติดเบ็ดไผล่ะยายจืน
ตีนเบ็ดไม่ยายแหลม
โอ้
ปาดเราคือเอาขึ้นได้
เรา อุ้ยบ่เอาขึ้นได้จังได๋เราเก่งคือหยังเราสิเบ็ดเก่งคือหยังเดียวโดยเฉพาะเราบ่ได้ใส่เหี้ยห้ำคือหมูคือพวกเด่น
ใส่เงี้ยยัง
ใส่เหี้ยลิ้น
ได้ยัง
เมื่อนั้นคือได้ยินข่าวว่าพ่อเอารถโจกผมตัวมา เอาปลาขึ้น
โอ้ย
ตัวใหญ่แฮะ
รถตกยังขึ้นบ่ได้เด้นั่นรถเคน
อ๋อรถเข็นบุล่ะ
เอารถเคนมา
มาส่วนขึ้นเลยบ่
รถเคนมาดึง
เออ
ดึงดึงดึงหูมันขึ้นน่ะ
ปลาหรือ เดี๋ยว ปลาหรือหยังดึงหู
ผู้ป่าครับ
ดึงสันหลังมันน่ะแผง
เพิ่
โอ้
หลังมัน
นกำลังสิหาข้าวกินพี่น้อง
ต่อแล้วก็ยกขึ้น เอ้ยน้ำบกว่าโลด
ปลาเป็นหยัง
ตัวใหญ่แห้ง
ปลามันตัวใหญ่เนาะมันเฮ็ดยากแน่มันเลยกินข้าวสวยเนาะ
แมนแต่ยังว่ากินข้าวสวยเนาะ
ก่อนสิ เออมันจับยากมันตัวใหญ่
บ่ได้กินข้าวเช้า
แม่นเฮากินข้าวสวย
ทุกวันนี้เขาไม่กินข้าวเช้านะ
เขากิน
เขากินข้าวสวย
กินแล้วมันเศร้า
แม่ฮะ
ต้องกินข้าว
สวย
สวย
เออ
กินแล้วถูกใจ
ข้าวสวยนี่มันไม่ใช่ มันไม่ได้ปั้นนะ
อ๋อ
เอาซ้อนซด
เอาซ้อนสด
แสดงว่ามัน ไม่เหนียว
มันไม่เหนียว ถ้าเราปั้นนะมันจะเหนียว
จ้ะ
ก็เลยกินข้าวสวยมาเด้อพี่น้องเด้อลาบปลา ลาบปลาเขาเอิ้นว่าปลานวลจันทร์บ่
แม่นแม่ไปทายกูได้บัดนี้โอ้ยอีพ่อ
จ้าเดี๋ยว
โอ้ยพุ่นน่ะ
ตาย
มันธรรมดาได้พ่อขั้วหัวนี่
งาน ทีมงานเพิ่นรอกินข้าวอ้าวว่าจังไดเกาะ
หัวปลาโอ้หัวปลาพ่อขั้วหัวปลา
โอ้
เรากำลังตักนะอยู่นั่นกินให้พี่น้องมากินน้ำกัน
เออ ฉันบ่ได้ยินคักฉันก็เลย
จ้าจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ไม่ก็ได้
<laughs> จ้า
ว่าหยัง
พ่อขั้วหัวคน
เออ
เมื่อกี้ได้ยินลิง
บ่
นี่พี่น้อง พ่อเอว
ที่ละปากมันกินเขาที่
<laughs> มีหยังกินแน่ล่ะพ่อ
มีแก้วบ่
ว่าก็อมฉี่
เอ้า
บ่ให้กินน้ำเลยพ่อ
อันตักแนวกินยังไงหาดปากถ้วยอยู่พ่อ
คันมีแก้วนั่นบ่ดี
พ่อ
คันบ่มีแก้วนั่น
มันหาดปากถ้วย
เอาเรียกออกจากก่อนมันยังบ่ได้เปรียบบักพี่
โอ้ยยาดิ
มันสิแสบเด้บ่ได้เปรียบ
<laughs> ผู้เฒ่าเห็น
โอ้
ลาบปลาพี่น้อง
อย่าเอามีดไปไว้ใกล้อีพ่อเลย
ปลานวลจันทร์พี่ อั
ว่ายเป็นหยังล่ะ
นนี้ต้มปลา ลวกสะเดา ผักสะเดาผักกาดหินพี่น้อง
มาเหรอแม่นบ่เนี่ยท่านนั่นบ่
มามามา
ตักลาบไปเท่า
ใครล่ะ ผู้ใดมา
ใส่แค่โบกนี่ก็สิกินเขาได้เลย
ยังนี่ไงล่ะ
ผู้ใดมา
อัน
ตึกตึกเลยเหรอ
เป็น
ที่แท้จืด
น้ำ
เออ
อันนี้อันไหน
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
โอ้ยเนาะแต่ละแก้วเสีย
ฮะ
แก้ว
สมชื่อว่าอันตลกมาพ้อกันเนาะเว้าหยังขึ้นมีแต่พากันหัว
นี่แต่แนวหัว
มีแต่กระลำ
อืม
เขาเจ้าแฟนคลับเอาน้ำบักตูมมาฝาก
ฮะ มีแต่กระลำไหมตลกพอกันมีแต่กระลำ
อ๋อ
อิหยังกันล่ะ
หัวเนี่ย
โอ้เนี่ยวันยิ่งมุกครับ
โอ้ย
ทำกับไปบาดนี้
รับบ่ทันเลยโอ้ยพูดแล้วบังเสาแล้วอาย
นั่งหัว
เอาเลยว่ากัน
หัวหน้าอายดอกเจ้า
นำกับไปบาดนี้
บ่ อายเลย
นี่อันหนึ่ง
อิหยังวะน่ะ
หอม
หอม
อันนี้เนี่ยอันหนึ่ง
เนี่ย อิหยังอ่ะ
พริก
โอ้ยปิ้นมาเลยนะ ปิ้นมาแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วปิ้นมาเลย
บักปิ้นบัก
ผู้ใดรอปีน
เรียกว่าปิ้น
ตักชงตักยองเลย
กันนี่แหละถ้าว่าพริกมันสิบ่หัวไง บักปิ้น
เดี๋ยววิทูลหวัดดีตอนสวยๆค่ะ
สวัสดีครับ
อัน มี FC ว่าแม่นเลข11เนาะกับผู้ใหญ่บ้านว่าซั่น
ครับ
ว่าแม่นคนคนเดียวกัน
หมู่บ้านไปพ่อกัน
ครับ
หมู่บ้านไปพ่อกันว่าเป็นเงายางได้
อ้าว ก็ยังว่าเพิ่นเสี่ยวกันว่าซั่นเพิ่นสิได้เป็นเสี่ยวกันว่าเนาะ
หมู่บ้านไปเห็น
เจ้า
ขอบคุณ FC เจลุยพ่อแหลมนำด้วยครับเด้อ
อ่า
เมื่อ
ค่ะ
หมู่บ้านไปเห็นกันด้วยบ้านแม่ภาพ
ติดต่อการงานใดก็ได้เด้อค่ะแถว
อันว่านั่นเด้นั่นเด้เซียว
เอามามานั่ง
กบินทร์บุรี
ผู้ใหญ่บ้านมาสั่น
มานั่งมานั่ง
พอเดี๋ยวออกมาขอยว่ามันเงาเรายางได้เงาผู้ใหญ่บ้านเอ้า
วงดนตรีสีแก้วมิวสิกค่ะ
ครับ
สุดแต่เงาคือดำๆมาสั่นคือขาวแต่ว่าสั่นเพราะว่าผู้เดียวกันเนาะ ผู้ใหญ่บ้านครับเซียวยังมาคือกันแท้
ว่าแม่นเราอันเปลี่ยนสีได้คือกระป๋อมบ่
โอ้ถือกัน
ปลา คนละแฝด
เออเพิ่นว่าเป็นแฝด
นี่เรา
แฝดคนละฝา
กันบ่เพิ่นว่า
แสดงว่าตาชาติก่อนอาจจะเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วบัดนี้
ครับ
เอาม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 า
เกิดน้องเดียวกันบัดนี้ไปเกิดคนละมองบัดนี้ก็มาใส่
เดี๋ยวอันนี้ก่อนพ่อ
มันก็เลยอยู่ห่าง
มามากินข้าวพี่น้องกินข้าว
เอายังล่ะ
หน้าตาคือกัน
เอา จืดๆนะ
เอาข้าวข้าวข้าว
เอากินข้าวกินปลา
ซ่อนในเขาซ่อนก็บ่เห็น
อันเด้เสาถ้วยในซ้อนทอซ้อน
กินได้เอาสดก็มีเด้อท่าน
โอ
ในข้าว
เด้อ้
ยบ้าน
ส่วนนี้ไหม
สดก็มีเด้
นั่นนั่น
อ
ผักแบ่งใส่จานแหมเบิ่งพี่น้องคุณ
ปิ้นเซนเซอร์เซนเซอร์
มันเป็นไอ้น้ำตูม
บักปีนก็มีเด้อ
เจ้ามานั่งที่
ปีนปีนบ่ว่าหนูสิไปเฮ็ดเวียกหนูอยู่กินโลด
บักปีนอยู่พี่เด้อบักปีนอ่อน บักปีนอ่อนเอาเขา
ตามองตามเนี่ย
ฮะเขาห้องไม่เท่านั้น
นี่นี่บ่มีอีกอยู่พี่เอาไปแม่นี่ ถือห่อไผห่อมันแห้ม
เฮ ยหมู่บ้าน
เวลา
ยินบ่
เขาก็งุ้ยบนห้อง
สวยงามเอาคือบ่มีแขวน
ชมยัง
เอากินพี่น้องกินข้าวกิน
กินเขา
เออพ่อใหญ่เจ้าคือบ่หยับไปหาหมู่
มาหามา
ถ้าเป็นนี่
พ่อใหญ่
ฮะ
เจ้าคือบ่หยับไปหาหมู่เจ้าคือมานั่งไกลเป็นพระประธานแท้
โครงการนี้
<laughs> ต้อมเข้ากันติเออ
โอ้ยหอดทอดพริกมัน
เบิ่งที่ดอกเพราะว่าฉัน
นี่ไม่ว่ากันอยู่นะ เอาละพักกระดาษพักกาด
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ปลาแค่เน่าบ่ เอาไว้นี่ไหมใส่นี่ไหม
เด้อ
เออใส่นี่เออ
เออ
ใส่นี่
ต้องสอนซ้อนจามมัน
เอิง
พอที่สอนซ้อน
เอิงปะ เฮียงอยู่โอ้มันโอ้ขี่ปลา
มาเราอูเราอู
โอ้มันคู่ว่ะ
โอ้ย
ขี่คนหรือขี่ปลา
อูขี่วะเนี่ยน่ะ
เรากี่คนเราอู
อูขี่ไม่มูกินให้กิน
มันจะลงคนละสองมือ
ครับครับเอาก้อนเอาก้อน
ลงถาลงถามา
มันมือเลย เดี๋ยวอู้ให้ข้าวเดียว
ฮะ
เดี๋ยวอู้ให้
ครับครับครับ
โอ้ยครับปากมือ
ปากเห็นนี่นี่
ผักกำลังงามจังไดเขาวันนี้จากผักบัดเนี่ย
โอ้พี่น้องเบิ่ง
เอากับบ้าน
พามาเบิง นายโน เล่าอันนี้
ปิดไว้
ไข่ปลา
ปลาตัวเดียวได้นี่
ปลาพี่น้องเบิ่งไข่ปลาตัวเดียวนี่
ปลาตัวเดียวได้นี่
นี่บ่ที่ยายจืนว่าซิดได้อันบ่ยายแหลมซิดได้อันบ่
แมนครับนี่ ปิดไว้ปลาตัวเดียว
มันสิได้กินง่ายบ่ล่ะนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว่าแม่นน้องงัวตัวหนึ่ง แนมบ่คักว่าแม่นน้องงัว
ถุงหนึ่งเต็มเลย
ปลาโธ่
กำลังอู
ตัวแดงๆนั่นบ่
แมนครับแมนปลานวลจันทร์
พี่น้องฝากกดติดตามช่องอึ่งเปาะลำเพลิน Official ในเด้อ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องอึ่งเปาะลำเพลิน Official ช่องเดียวกันครับแก้มสกาวเดือนเพชรบ้านแพงครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากพี่น้องติดตามให้เนี่ยครับ
1 บวก2 เลยบ่ 1บวกเลย
แมนครับเห็นน้ำกัน คลิปน้ำกันฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ
จ้า
ครับผมขอบคุณครับ
อ้าว FC ฝากในเด้อฝากช่องอึ่งเปาะนำค่ะอึ่งเปาะลำเพลิน Official เบิ่งเรากำลัง
ครับผม
อันอุ้ยกระเพาะอันเป็นตาแสบเนาะ
จังหวัด
ญาติมันบ่สุกข้างในแหม
มันผมสีเห็ดไหนมันเปื่อยเหรอครับเนี่ย ผมสีเห็ดไหนมันแยกออกเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ โอ้
ครับ
โอเคอึ่งเปาะ
ครับผมขอบคุณครับทุกการติดตามนะครับหรือว่าใครยังไม่ได้ติดตาม
กดติดตามให้แน
กดติดตาม่ให้นะครับเด้อฝากพี่น้องน้ำแน่ ขอบคุณหลายๆครับเป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับอึ่งเปาะ พี่น้อง ทางคุณก็กำลังลงมือ โซยบักใหญ่เลยบัดนี้ นี่ล่ะพี่น้องอยู่จังสี่ล่ะ
มันบ่มีใครบอกว่า
ใคร มี เสียงคือรถอึ่ง เสียงคือรถเสียงคือรถปลาคอแท้ อ้าว ว่าแม่นเสียงรถปลาคอเด้นี่ แม่นคักๆพุ่น ปลาคอปลาคอ ปลาคอกำลังมาพุ่นกระท่อมหน่อยแม่หน่อย มาแล้วมาแล้วนี่ผู้ใดถามหาปลาคอนี่
มาเอิ้นหาทางนี้
สวัสดีครับ
ถามหาปลาคอหลาย
อาจารย์สวัสดียายจืนสวัสดีพ่อแหลมสวัสดีสวัสดีครับ
เจ้าไปอยู่ไสมาเขาถามหาอยู่
บ้าน
คือว่าได้เป็นเฒ่าแก่บ่ซุมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดธุรกิจกินข้าวกินข้าว
แซ่บปะจ้า
แซ่บจ้า
หลายแซ่บหลายนี่ว่าบักปิ้นบอกว่า
มามามา
ไม่ฮอดบักปิ้ง
ฮะ
ไม่ฮอดบักปิ้ง
มีฮอดบักปีน บักพริก
โอ้ยเนาะ
<laughs>
บักปีนพะนะ โอ้ย ว่าไปเมืองพ่อติ
มึงมีข้าวบาบักปิ้ง
หืมเขาบ่ให้เยี่ยมเด้ล่ะ
ไปหาพี่หาน้องทั้งอื่นไป
อ๋อก็คือว่าไปเบิ่งพ่อ
ฮะ
ออกคอนเสิร์ตไปได้ยิน
ไปเบิ่งพ่อบ่แม่นบ่
ไปเบิ่งพ่อคือบ่บอกเพราะว่า
แต่
FC เพิ่นสิฝากกระเช้าไปเยี่ยมอยู่
น้ำปลาที่สาวหน่อยจนมันแห้งจนว่าบัก
ฮัลโหล
ก็เลยจะมาบักปิ้ง
อยู่บ้านแพง
กัน ตั้งไปได้ยิน
อยากกินพี่น้อง
เออแม่นคนอีสานนี่ แต่ไปบอกไทยมันติดลิก
น้ำภาษามันก็ว้าไว้ถูกป่ะ
มันไม่
พ่อใหญ่หัวหน้าไปไส
เออบักพริกเด้เนาะ
ไปเบิ่งพอ
เอ้าคือบ่บอก
อยู่กับหลุมแล้วล่ะ
แล้วก็บอกกันอยู่นี่เด้ไม่ยัง
เอา ปาเย็นเพิ่นสิอันฝากอันกระเช้าไปเยี่ยมแหม
โอ้บ่ทันแล้ว เขาให้เขาผู้เดียว
มือใหม่ นี่หรอกมือใหม่นี่
ครับ
โอ้ยเลยบ่รู้เรื่องกันเลยมื้อนี้ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งอีกแล้ว บรรยากาศโรงอาหาร ไข่อย่าฟ้าวอิ่มเด้อไข่ปลาครึ่งหม้อหนึ่งพุ่น
มันก็สั่นเจ้าครับ
<laughs>
กินข้าวปลา
เอาไปใส่บนคนนอกมากินน้ำกัน
คนใส่มีส่ำนี้ มีส่ำนี้เด็กน้อยบ่ทันตื่น
อืม
ยังก็เลยกินน้ำลำไย
นักดนตรี
คือว่านักดนตรีนี่ไง
เอาปะ
นักดนตรี
สองคนเลย
เข้าไปไสบุนี่
เอาที่สองครับ
คือว่ามันเนี่ย
ใครอะไรหนูแล้วหนูบ่หูจักเจ้า อยู่เจ้าอะไรสวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs> นั่งกินข้าวนำกันอยู่บ่ฮู้จักกัน <laughs> แก้มไว้แก้ม
ได้เบิ้งปล่อยฝ่ายบ่ปล่อยฝ่ายคอนเสิร์ตปล่อยฝ่ายไปน้ำกันสองคนน่ะ
เอาอีหลีแม่
สู้กันเข้าไป
นี่ล่ะคู่กับปอยฝ้ายนี่ล่ะ
อืม
เพราะว่าไปยังเขาไปใส่ซื้อซ้ำกันกับคุณแผนอยู่เนี่ย
ขอบคุณแทนไม่ใส่
พ่อกับคนละวนเลย
คุณแทนเอาไปใส่
มันว่า
แต่ก่อนร้องเพลงเต้นเนี่ย
ผู้นี้เป็นภาคสองเลย
เว้ยนี่แหละต้นตลับ
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
ออกจากสามารถ
คลิปหน้าค่อยว่ากัน
เฮ้
นี่แล้วอยู่กับสามารถอยู่ได้สองน่ะ
ใหม่ สำหรับมื้อนี้สำบายดีค่ะ